อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 5 และคณะ วันนี้เราจะเดินทางไปปี้เผิงโกกันนะคะด้วยการเหมารถ one day trip นะคะ รถ 7 ที่นั่ง ภายในก็กว้างอยู่ นะคะ ตรงนี้มีคนขับรถมารับ เราก็นั่งไป 3 ชั่วโมงน่าจะถึงที่ปี้เผิงโก เดี๋ยวให้ดูภายในค่ะ
ไม่เห็นมีอ่ะ ไม่ได้ชาร์จเปล่า
ขับรถขึ้นทางด่วนนะคะ อันนี้น่าจะอยู่แถวตูเจียงเยี่ยนละค่ะ ระทึกแต่เช้าค่ะ มือถือหายค่ะ หาไม่เจอใช่ไหม
ประสบการณ์ใหม่
มือถือหายยังหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้
กลัวไม่มีความตื่นเต้นในทริป
คอนเทนต์
ทำเป็นคอนเทนต์
มือถือหาย
ค้นหามือถือในจีน
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรากำลังเดินทางต่อนะคะ ถึงอุทยานแล้วค่ะ จุดซื้อตั๋วอยู่ตรงนู้น เราก็ไปซื้อตั๋วกันเพราะว่าเราไม่ได้จองผ่านทริปมานะคะ น่าจะใช้พาสปอร์ตด้วยนะ โอเค พอเราซื้อตั๋วมาเรียบร้อย เราก็มาเดินขึ้นรถบัสที่จอดรอนะคะ ก็เดินตามทางแล้วขึ้นรถบัส เพื่อจะไปข้างบนได้เลยนะคะ มีจุดแรกนะคะ โอ้โห แค่จุดแรกก็สวยแล้วอะ
หามุมหามุมหามุมถ่าย
จุดแรกก็สวยแล้ว โหน้ำเป็นแบบน้ำแข็งเลยอ่ะ
ถ้าเราขึ้นเร็วกว่านี้แดดมันจะไม่อย่างนี้แล้วถ่ายรูปมาจะสวยกว่านี้
ใช่ไหม เออ
โอ้โหย้อนสุดๆเลยเว้ยแอน
น้ำเป็นน้ำแข็ง
ย้อนสุดๆเลยเว้ย
<laughs> น้ำเป็นน้ำแข็งกันเลยค่ะ โอ้โห สวยจริง มองด้วยตาเปล่าสวยมาก อันนี้คือจุดแรก
อื้อหือไม่เห็น
เรามานั่งรถต่อตรงนี้นะคะ โอเค
ให้เบียดสามเบียดสาม
แถวละสี่เหรอหรือแถวละสอง
แถวละ3โอเค เข้าไป แถวละ3นั่งรถไฟฟ้าเพื่อขึ้นไปข้างบนไปกับคนละ30หยวนนะคะ รถเล็กๆน่ารัก เพราะว่าจ่ายค่าตั๋วแล้ว อันนั้นขึ้นมาเฉพาะตรงนั้นอย่างเดียว อันนี้ขึ้นไปต่ออีกรอบหนึ่ง ความสูงพอใช้ได้ รู้สึกวิงวิง ว้าวว้าว นั่งไปเรื่อยๆ ตามทางประมาณโลครึ่ง น่าจะถึง อีกหนึ่งจุดนะ แล้วเขาเล่นไหมหรือเขาไม่ให้เล่น
ไม่น่าจะไม่ให้เล่น
เออ เหมือนเป็นลานสกี ถึงจุดข้างบนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ปวดฉี่ด้วยนะเนี่ย ตรงนี้ไฮไลท์ปะเนี่ย
สวยมาก
เราจะมีไปไหนอีกไหม
เหมือนตรงโน้นจะเป็นห้องน้ำไหม นี่ไงใช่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 นี่ไงขวามือปะ
สวยมาก
ใครจะไปฉี่ไปก่อน อาจจะน่ากลัวกว่าข้างล่าง
สวยมากเลย
ใครจะไปฉี่
เรามาถึงตูเจียงเยี่ยนแล้วนะคะ ข้างหน้าที่เป็นประตูสีแดงจะเป็นทางเข้าเขื่อนตูเจียงเยี่ยนนะคะ แต่ว่าเผอิญเรามาเย็นแล้วเนี่ยเขื่อนเลยปิด นะคะ เราก็เลยมาเดินที่ตลาดโบราณนะคะ กวนเซียนแทนตรงนี้จะเป็นเมืองโบราณสวยแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ย เขาก็จะเปิด เหมือนเปิดให้แม่น้ำดูเป็นสีฟ้า เดี๋ยวเราจะรอดูชมตอนที่เขาเปิดกันนะคะ ระหว่างทางที่เรานั่งรถกลับมาจากปีเผิงโกอ่ะก็จะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างสวยจะเป็นภูเขาตลอดทางเลยนะคะ แล้วก็เลยเรามาแวะตรงนี้เป็นจุดแวะว่าจากรู้สึกจะจากปี้เผิงโกมาตรงนี้ประมาณ2ชั่วโมง เราก็มาแวะทานข้าวกันที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับที่เมืองเฉิงตูเหมือนเดิม นะคะ สวยค่ะ เดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ เยอะมากเลย
สาวหันจ้ะสาวหัน
นะคะ นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารทั่วๆไปที่มีอยู่ ก็จะเป็นตึกเก่าๆ เขาบอกเดินไปประมาณกลางซอยก็จะมีร้านหนึ่งเป็นร้านเก่าๆ ได้เลย ในระหว่าง ก็จะเป็นเมืองเก่าเหมือนเมืองโบราณของเขา ซึ่งประเทศจีนก็จะมีเมืองเก่าเมืองโบราณอยู่ทั่วๆไป อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร พริก
You try?
โอ้ เดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นของขายของกินค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ลองมาเดินเล่นดูได้นะคะ ที่ตูเจียงเยี่ยนค่ะ
คือด้วย